สำหรับผม graphic design มันคือการสื่อสาร ถ้าตราบใดก็ตามที่เราเชื่อว่างานออกแบบเนี่ยมันจะสัมพันธ์ไปกับชีวิตประจำวันของผู้คน ชีวิตประจำวันของเราเองก็เลยต้องต้องสัมพันธ์ไปกับมัน
กราฟิก คุณคงเคยได้ยินคำนี้กันมาบ้างใช่ไหมครับ หากพูดคำว่ากราฟิก หลายๆ คนอาจคิดว่าเป็นสิ่งที่ยากเกินความเข้าใจ แต่ความจริงแล้ว กราฟิกก็คือการสื่อสารด้วยภาพ ซึ่งถ้าลองสังเกตดีๆ ก็จะเห็นได้ว่ารอบๆตัวเราต่างเต็มไปด้วยงานกราฟิก ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตามท้องถนน ป้ายโฆษณา หนังสือ แผ่นพับ ใบปลิว ลวดลายบนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ข้าวของเครื่องใช้ รวมถึงตรายี่ห้อของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราต้องใช้อุปโภคบริโภค หรือแม้กระทั่งตามหน้าเว็บไซต์ งานโทรทัศน์ ทุกสิ่งล้วนถูกแต่งเสริมเติมสีด้วยสิ่งที่เรียกว่ากราฟิก
ชื่อสันติลรัชวีนะครับ ชื่อเล่นว่าติ
สันติ ลอรัชวี นักออกแบบกราฟิกอันดับต้นๆของประเทศ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทออกแบบกราฟิกที่ชื่อว่า Practical Studio เขาคือผู้ที่สร้างสรรค์งานออกแบบทางด้านกราฟิกมาแล้วมากมาย รวมถึงได้รับเกียรติให้เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ นอกจากนี้ยังได้รับเชิญให้ร่วมแสดงผลงานในรูปแบบของนิทรรศการมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ
สำหรับผม graphic design มันคือการสื่อสาร ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ที่ท้าทายสำหรับผมนะครับ ก็คือว่าหนึ่งเราต้องมีความเข้าใจต่อเรื่องเรื่องนั้นดีพอสมควร แล้วเราทำหน้าที่ที่จะลดทอนมันก็ดี ขยับขยายมันก็ดี หรือว่าทำให้มันดูชัดเจนหรือน่าสนใจ แล้วก็นำนำส่งออกไปอีกทีหนึ่ง เราเป็นงานกราฟิกประเภทที่ให้ข้อมูล เราจะเห็นได้จากเวลาเราซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่มาเนี่ย แล้วมันจะมีคู่มือ ใช่ไหมครับ มันจะมีคู่มือว่าเราใช้อุปกรณ์นี้อย่างไร อย่างช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาที่กรุงเทพน้ำท่วมครับ ก็จะเห็น งานกราฟิกที่เกิดขึ้นใน YouTube หรือในอะไรต่างๆที่บอกว่าคุณจะต้องรับมือกับมันอย่างไร ในกรณีที่สองก็คือประเภทที่สองประเภทที่เป็นการ identify หรือการเป็นการจำแนกหรือบ่งชี้ อันนี้เราเห็นได้ง่ายๆก็จากงานโลโก้ งาน branding นะครับว่า อ๋อ ยี่ห้อนี้ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ส่วนตัวที่สามก็เป็นประเภทที่โน้มน้าว หรือว่าพยายามที่จะชักจูง เราก็จะเห็นมันจากงานโฆษณาแม้กระทั่งงานแพคเกจจิ้งเพราะฉะนั้น ในเบื้องต้น แบ่งเป็นสามหมวดแบบแบบที่เมื่อกี้พูดได้
นักออกแบบกราฟิกคือผู้ทำหน้าที่ออกแบบสื่อที่เน้นการมองเห็นเป็นหลัก โดยผ่านการผสมผสานองค์ประกอบทางศิลปะต่างๆ เช่น จุด เส้น สี รูปร่าง รูปทรง ตัวอักษร รูปวาด หรือการดัดแปลงรูปถ่ายเข้ากับข้อมูล แล้วสร้างสรรค์เป็นรูปแบบของสื่อ เพื่อก่อให้เกิดการตอบสนองสูงสุด ทั้งประโยชน์ใช้สอย ความสวยงาม และการสื่อสารความหมายลงบนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทำให้ผู้ใช้งานรับรู้ จดจำ มีความเข้าใจ หรือความประทับใจ เปรียบเสมือนตัวกลางระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสารนั่นเองครับ
เราเริ่มต้นจากเราชอบวาดรูป คือชอบศิลปะ ชอบวาดการ์ตูน ชอบอ่านการ์ตูน ชอบอะไรต่างๆ แรงบันดาลใจหนึ่งที่ผมพอจำได้ตอนมัธยมเนี่ย ก็คือช่วงนั้นมันมีประกวดสัญลักษณ์ของ การรถไฟ แต่มันเป็นการประกวดระดับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำส่งไป แต่สิ่งหนึ่งที่มันที่มันเกิดขึ้นในความคิดเราก็คือว่า เอ๊ะ เราเรามีอะไรบางอย่าง มันก็เป็นแค่ความฝังใจอันหนึ่ง อาจารย์เองก็เป็นเหมือน ไอดอลเหมือนกัน อย่างเช่นว่าเราเรียนกับอาจารย์บางคนที่ท่านเก่งมากๆ แล้วก็ท่านสอนดีมากๆ เราก็มองท่านเป็นต้นแบบ อย่างอาจารย์ประชาสุวิรานนท์เป็นเป็นคนหนึ่งที่ผมศึกษา งานของแกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่าคำว่าคำว่าได้ได้ได้มีมีใครเป็นต้นแบบเนี่ย มันไม่มีใครมีมีต้นแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราจะได้ชิ้นส่วนของของคนที่เราประทับใจ ผมมีมีอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งอย่างลูกศิษย์บางคนก็เป็นแรงบันดาลใจผม ไอ้เด็กบางคนมันมีความคิดดีมากเลย หรือว่ามีทัศนคติต่อการทำงานดีมาก มันก็ส่งกลับมาหาเราว่าเออเราก็ต้อง รักษาของเราไว้นะ หรือว่าต้องต้องพยายามทำให้ดีนะ ผมจบมัธยมที่โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เคย entrance ไปติด ภาควิชาภาษาอังกฤษที่สงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ปีหนึ่งสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีและเป็นประโยชน์ นะครับ เพราะว่าในปีหนึ่งเนี่ยที่ที่ขอทางบ้านไป ไปใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันทำให้เรามีความเป็นผู้ใหญ่หรือว่ามีมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็กลับมากลับมาเรียนต่อที่กรุงเทพ ก็มาเข้าคณะศิลปกรรมศาสตร์ ภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับก็ดังนั้นเรียนสี่ปีแล้วก็แล้วก็จบปริญญาตรีผมจบแค่ปริญญาตรีครับ จบมาก็เป็นพนักงานครับ ก็พอดีว่าโชคดีตรงที่ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งสนใจว่าเออเราพอจะช่วยงานเขาได้เขาก็เลยชวนไปทำงานด้วยกันแล้วก็ทำงานอยู่กับท่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็เปิดบริษัทกับเพื่อน แต่ว่าตอนนั้นก็ยังยังเด็กมากๆมันก็ยังเป็นการหาประสบการณ์อยู่นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็มาเป็นฟรีแลนซ์ พอเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้รู้จักชีวิตของฟรีแลนซ์ รู้จักถึงความสบายซึ่งมันเลี้ยงตัวตัวเองได้แต่มันรู้สึกขาดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ ก็เลย กลับไปลอง ถามทางคณะว่า สนใจจะให้ให้เรามาช่วยสอนอะไรไหม พอดีทางทางภาควิชาเขาก็สนใจเราก็เลยได้เริ่มเป็นอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นมากทางด้านความคิดเมื่อเราได้ได้ได้สอนหนังสือซึ่งก็พบว่าเออมันมันมันค่อนข้างให้ประโยชน์กับความเป็นนักออกแบบของผม ผมก็เลยทำสิ่งนั้นควบคู่กันมา จนกระทั่งถึงถึงจุดหนึ่งก็เลยเริ่มคิดว่าเออเรา เราน่าจะเปิดบริษัท อันหนึ่งที่ที่ที่มันเป็นไปอย่างที่เราอยากจะให้มัน เรามีความสุขพอที่จะทำทำอยู่กับมันก็เลยเริ่มเป็น practical อะไรมันทำให้เรามีความทรงจำกับงานที่เราทำมันคงต้องมีเรื่องดีๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเอ่อมันจะมีในในการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกดีมากๆกับมันเนี่ย ก็ต่อเมื่อมันมีอะไรบางอย่างสะท้อนกลับมาหาเรานะครับที่เราชอบกันมากๆก็คือว่าเราเคยออกแบบโปสเตอร์ให้กับคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่ง ที่เป็นคอนเสิร์ตสำหรับคน น้องๆหูหนวก ชื่อคอนเสิร์ตว่า Love is Here นะครับจัดที่สกาล่า ตัวคอนเสิร์ตนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่า คนที่จัด โปรเจกต์เนี้ยเขาพยายามที่จะเชิญน้องๆที่หูมีมีปัญหาเรื่องการได้ยินจากโรงเรียนแล้วเขาก็พยายามออกแบบการสื่อสารที่ให้เด็กๆเนี่ยได้มีความสุขกับคอนเสิร์ตทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ยินเช่น ถือลูกโป่งเพื่อที่จะรับแรงสั่นสะเทือน ของของการเล่นดนตรี เราเองก็ถูกถูกชวนนะครับว่าเออให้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 ร่วมทำอะไรบางอย่างเราก็เลยพยายามคิดเรื่องนั้นแล้วก็พยายามทำให้ใกล้ชิดเขามากขึ้นก็โดยการ จากโปสเตอร์ที่ดูกันระยะไกลๆไม่มีความสนิทกันก็กลายเป็นตัวลอกแล้วก็ไปติด ซึ่งเราเองก็ เห็นเห็นสิ่งที่ตอบสนองกลับมาเหมือนกันเพราะว่าเราไปร่วมงานแล้วก็เป็นคนเป็นคนไปติดอันนี้น้องเขาไม่ได้บอกมา ด้วยด้วยวาจานะครับแต่น้องเขาบอกมาด้วย สิ่งที่เขาแสดงออกมา ผมจะค่อนข้างแยกเรื่องรสนิยมออก จากการทำงานเหมือนกัน คือส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบงานที่เหมือน ไม่ไม่ได้ยุ่งยากนักหมายว่าเป็นอะไรที่ ใช้วิธีคิดแล้วก็แล้วก็คล้ายๆว่า นำเสนอออกมาแบบที่ที่ไม่ไม่ซับซ้อนนัก แต่เราต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร หรือว่าคนที่เราทำงานด้วยต้องการอะไร แล้วก็พยายามจะตอบสิ่งเหล่านั้น ให้ครบจนเหลือที่นิดๆที่นิดนึงที่จะให้รสนิยมของเราเนี่ย เบียดตัวเข้าไปถามว่าไม่ใช่ไม่มี แต่ว่า เราจะเอามันไว้ที่หลัง ปรัชญาในการทำงานไม่ได้มีไม่ได้มีตายตัวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะพยายามจะทำคือว่า เราพยายามจะระวังระวังในที่นี้หมายถึงว่า มันจะคงไม่ไปกระทบกระเทือนกับใคร ไม่ไปทำร้ายกับใคร ไม่ไปสร้างผลอะไรที่มัน รุนแรงในทางที่เราไม่ได้ต้องการ มันไม่ใช่เชิงเป็นปรัชญาแต่มันเป็นเชิงที่เหมือน เป็นประเด็นที่ผมค่อนข้างใส่ใจกับมันมากกว่า
งานกราฟิกนั้นบางคนให้คำนิยามว่าเปรียบเสมือนภาษาภาษาหนึ่งแต่เป็นภาษาภาพซึ่งถึงแม้ว่าโลกของเราจะมีหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายภาษาเป็นเหมือนข้อจำกัดในการสื่อสารแต่ภาษาภาพสามารถที่จะทำลายข้อจำกัดนั้นทำให้ผู้คนทุกชาติทุกภาษาสามารถเข้าใจในสิ่งเดียวกันได้และนี่คือนักออกแบบกราฟิกระดับโลกกับผลงานที่หลายต่อหลายคนให้การยอมรับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ทำกับลูกค้าหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยเราก็เริ่มจากการที่ รับฟังความต้องการก่อน งานชิ้นนั้นเนี่ยต้องการสื่อสารอะไรออกไป จากนั้นเราก็จะแล้วก็เอามานั่งประชุมกันในทีม อย่างที่ practical เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการคุยกันเป็นทีมมากกว่าว่าจะเอาอย่างไงนะครับ จากนั้นเนี่ย ก็จะเริ่มอาจจะทำเป็นตัวรูปแบบนำเสนอกลับไปในในเบื้องต้นก่อนว่าเราเข้าใจตรงกันไหมนะครับเพราะว่าความเข้าใจตรงกันระหว่างคนที่ออกแบบกับเจ้าของงานเนี่ยมีความสำคัญสูงว่าเออมันจะต้องเป็นหน้าตาอย่างนี้นะมันควรจะอยู่ในสื่อแบบนี้ ส่วนกระบวนการสุดท้ายคงเป็นกระบวนการการผลิต สำหรับผมเนี่ยเรื่องไอเดียเนี่ยมันเป็นเหมือนเราเองต้องสะสมมัน คือมันมันคงไม่ใช่ลักษณะที่คิดจากความว่างเปล่าผมยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องว่าเรา คิดจากความว่างเปล่าได้แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บเล็กผสมน้อยไปกับความเข้าใจ ที่เกิดขึ้นในเรื่องรอบตัวเราเราเองต้องมีความเข้าใจ เรื่องที่เรากำลังจะทำซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเราก็คงต้องศึกษาเพิ่มเติม งานออกแบบมันคือการบริหารความสัมพันธ์ นะครับมันคือการบริหารความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ในหลายๆด้าน ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนที่เราทำงานด้วยคือก็คืออย่างเช่นว่าเรามีทีมงานหรือเรามีเพื่อนร่วมงาน เรามีคนที่ผลิตงาน เช่นเราโรงพิมพ์เรามีลูกค้า หรือแล้วก็มีคนที่ เป็นกลุ่มคนที่เราจะสื่อสารด้วยจะเห็นว่าโหงานหนึ่งเนี่ย มันเต็มไปด้วยผู้คนน่ะเต็มไปด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นทำงานมันก็คือเรามองถึงเรื่องความสัมพันธ์เป็นหลัก ว่าเราจะ บริหารความสัมพันธ์เหล่านี้อย่างไรให้งานงานหนึ่งมัน มันผ่านไปได้แล้วก็เป็นที่พอใจของเรา ผมว่าหนึ่งก็คือเขาจะมีภาษาอังกฤษเขาเรียก passion มีมีมีความต้องการหรือว่ามีมีมีแรง มีแรงปรารถนาบางอย่างที่จะที่จะทำงาน ตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้ทำงานได้ดีหรือไม่ดีคือผมคิดว่าแม้กระทั่งตอนนักศึกษาที่เรียนหรือ ระหว่างที่เรียนเนี่ยถ้าคุณมี passion ในการเรียนเนี่ย มันจะทำให้คุณเกิดกระบวนการที่เหลือออกมาเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าคุณคิดว่ามันคือแค่ทำให้เสร็จเสร็จ ถ้าพอมาถ้าเป็นการทำงานก็คือทำให้มันจบไปเพื่อให้ลูกค้าได้งานไปแล้วได้ได้ได้รายได้กลับมามันจะส่งผลต่อต่อมาเรื่อยๆในหลายๆเรื่องรวมไปถึงการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้เรื่องอื่นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญกับมันมากก็คือว่าคือจะทำยังไงให้เรามี มี passion กับมันมีความต้องการที่จะทำงานกับมันอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้มันอาจจะ มีเทคนิคของแต่ละคนที่แตกต่างกัน คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีหลายมันมีหลายมิติมันไม่ใช่แค่ชื่อเสียง ผมคิดว่าบางคนทำงานออกมาแล้วงานตัวงานเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันส่งออกไปแล้วมันมี การสะท้อนกลับ อย่างมีคุณค่า ผมว่ามันก็คือการประสบความสำเร็จ ผมกำลังคิดว่าโลกปัจจุบันเนี่ยให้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 มิติของคำว่าประสบความสำเร็จเนี่ย กับการยอมรับอยู่ในสื่อซึ่งซึ่งตรงนี้น้องๆก็ต้องระวัง เพราะว่าคำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยแต่ละคนควรจะมีนิยามด้วยของตัวเองนะครับว่าคำว่าประสบความสำเร็จของเราเช่นเราทำงานเราไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีลงแมกกาซีนอะไรแต่ว่าคนรอบข้างมีความสุขมีความสบายใจงานประสบงานก็สำเร็จลุล่วงเรามีความสามารถในการดูแลคนรอบข้างในครอบครัวผมถามว่าประสบความสำเร็จไหม มันก็ประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วยังยังอยากให้มองเรื่องคำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยในแบบของตัวเองให้ได้แล้วถ้าเรานิยามคำว่าประสบความสำเร็จของเราได้ผมคิดว่าเส้นทางที่จะลากไปสู่ตรงนั้นเนี่ย เราจะชัดว่าเราจะดำเนินชีวิตในฐานะนักออกแบบคนหนึ่งเนี่ยอย่างไร จริงๆผมไม่คิดว่าเฉพาะ Graphic Designer เนาะหมายถึงว่าคน คนที่ทำงานสร้างสรรค์โดยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่สามารถจะแยกเรื่องส่วนตัว ออกจากงานได้อย่างอย่างเด็ดขาดเพราะว่า บทเรียนที่ดีที่สุดของของนักออกแบบหรือนักสร้างสรรค์เนี่ยมันอยู่ข้างนอก มันอยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นคุณเองคงต้องมีแว่นตาอีกอันหนึ่งที่คอยใส่ตลอดคือแว่นตาของนักออกแบบ ที่จะเรียนรู้สิ่งที่มันปฏิสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเราเพราะนั่นคือบทเรียนที่ดีที่เวลาเมื่อคุณไปทำงาน ให้กับใครก็ตามเนี่ยคุณจะไม่ได้ แยกตัวเองออกมาจาก ชีวิตจริง ซึ่งมันจะทำให้งานเราเนี่ยสามารถมีประสิทธิภาพหรือประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณจะมี ความคิดเห็นต่อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่คุณบริโภคอย่างไรตรงนั้นเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณจะต้อง คุณจะไม่สามารถ แยกมันออกจากมุมมองของนักออกแบบได้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราแยกมันออกปุ๊บเนี่ยเมื่อเราทำงานเนี่ย เราก็จะไม่สามารถจะตอบโจทย์สิ่งเหล่านั้นได้ถ้าตราบใดก็ตามที่เราเชื่อว่างานออกแบบเนี่ยมันจะสัมพันธ์ไปกับ ชีวิตประจำวันของผู้คน ชีวิตประจำวันของเราเองก็เลยต้องต้องสัมพันธ์ไปกับมัน
ชื่อปลายฝนจันทร์ปัญญาค่ะ อยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขาการออกแบบนิเทศศิลป์ปีสี่ค่ะ ก็เริ่มจากตอนมัธยมค่ะ ก็สนใจพวกงานศิลปะงานออกแบบก่อนอะไรเงี้ยค่ะ คือมันมีความหลากหลายอะค่ะ มันจะไม่ใช่ทำคอมซะทีเดียวค่ะ มันคือการแบบนำหลายๆอย่างมาประกอบกันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างช่วงนี้ก็สนใจพวกงานที่เกี่ยวกับตัวอักษรอยู่ ถ้าเกิดถามถึงอนาคตตอนนี้ก็ ตัดสินใจว่าจะทำงานเกี่ยวกับสายกราฟิกค่ะ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าคิดว่าจะศึกษาเพิ่มพวกแบบรายละเอียดปลีกย่อยพวกนี้ค่ะ เพื่อที่จะนำมาประกอบกันค่ะ
ชื่ออาจารย์มนนทรานุรักษ์นะครับเป็นผู้ช่วยหัวหน้าภาคการออกแบบนิเทศศิลป์ของคณะศิลปกรรมศาสตร์มกรุงเทพครับส่วนของการออกแบบนิเทศศิลป์เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Communication Design ก็คือหลักๆแล้วมีสองอย่างก็คือเรื่องของการสื่อสาร Communication และข้างหลังก็คือส่วนของ Design นะครับเพราะฉะนั้นก็คือคอนเซปต์หลักเนี่ยเราอยากให้ให้ความรู้ให้เขานะครับเพื่อเขาสามารถเอาไปศึกษาต่อยอดคิดวิเคราะห์แล้วก็คิดกระบวนการที่เขาจะสื่อสารออกมาได้ที่มีความเฉพาะทางนะครับคือก็จะต่อยอดเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับส่วนในเรื่องของดีไซน์ก็เป็นเรื่องของทักษะทักษะในการออกแบบนะครับก็อันนี้ก็คือฝึกฝนทุกๆทุกๆด้านนะครับปริญญาตรีคือให้เรียนกว้างๆแล้วก็ฝึกตั้งแต่ เครื่องไม้เครื่องมือแบบตั้งแต่ดินสอจนไปถึงอาจจะเป็น ทรี ดี Animation หรืออะไรต่างๆนะครับก็มีความหลากหลายอยู่ในสาขา ก็ ตรงๆเลยพื้นฐานก็คือไปเป็นนักออกแบบกราฟิกในสายของ graphic design เนี่ยปัจจุบันตลาดมีความต้องการเยอะนะครับเพราะว่า งานออกไปเนี่ยมันจะสามารถไปทำได้หลากหลายถ้าเกิดเขาอาจจะเลือกเจาะเนี่ยสมมติเขาจะทำเรื่องภาพอย่างเดียวก็อาจจะสามารถเป็นได้ตั้งแต่ นักถ่ายภาพ photographer เป็น retoucher นักแต่งภาพจนตัดทอนมาเรื่อยๆอาจจะเป็น illustrator นักวาดภาพประกอบออกแบบ character อะไรต่างๆนะครับส่วนของตัว text เนี่ยเป็นเรื่องของตัวหนังสือเขาสามารถทำในเรื่องของเป็น type designer ก็คือออกแบบพวก typeface หรือเรียกว่าฟอนต์ก็ได้นะครับไปจนถึงเป็นผู้ใช้ฟอนต์ก็คืออาจจะไปเรียกว่า type typographer นะครับก็คือ เป็นสิ่งที่เหมือนมันมาด้วยกันสื่อสารมันมีทั้งภาพและตัวหนังสือนะครับอื่นๆก็คือเรื่องของสีเรื่องของ material เรื่องของอาจจะเป็นวัสดุหรือเทคนิคต่างๆในเรื่องของการพิมพ์แล้วนะครับนอกจากนี้ก็คือวิธีการสื่อสารมันมีทั้งในเรื่องของ ภาพเคลื่อนไหวนะครับอาจจะเป็นแอนิเมชันก็มีตั้งแต่วาดมือจนถึง ทรี ดี แล้วก็มิวสิกวิดีโอฟิล์มหรืออะไรต่างๆสุดท้ายก็คือ Interactive ก็คืออาจจะเป็นตั้งแต่ Web Base ก็คือการใช้เว็บการใช้ออกแบบหน้าจอ interface ธรรมดาจนไปถึง Interactive แปลกๆอาจจะเป็นเรื่องของแค่ใช้กล้องใช้เงาหรืออะไรต่างๆก็คือเป็นลักษณะของการสื่อสารในสมัยใหม่แล้วก็เว็บเว็บปัจจุบันก็ขาดเยอะนะครับ
ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ก็จะมีการเรียนที่แบ่งเป็นช่วงๆอะค่ะ ช่วงปีหนึ่งจะเป็นช่วงที่ศึกษาเกี่ยวกับพวกพื้นฐาน เป็นองค์ประกอบศิลป์หลายๆแบบ แล้วพอช่วงปีสองก็จะเริ่มมี วิชาเฉพาะอะค่ะ ช่วงปี สาม ก็คือมันจะเป็นช่วงเอ่อช่วงที่จะต่อกันมาเงี้ยค่ะ ก็จะมีภาพประกอบ งานภาพเคลื่อนไหว แอนิเมชันสิ่งพิมพ์ งาน experiment อะไรเงี้ยค่ะ ปี สี่ ช่วงเทอมหนึ่งก็จะเป็นช่วงของการเตรียมตัวเพื่อที่จะทำ thesis อะค่ะ ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า degree proposal ก็คือจะเป็นการเริ่มรวบรวมข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์งานที่เราสนใจ เพื่อที่จะเอามาเป็นเอามาต่อยอดอะค่ะ แล้วพอตัดสินใจได้ปุ๊บเนี่ยก็ เริ่มทำต่อตอนช่วงเทอมสองก็จะเป็นตัวงานเลยค่ะ
ควรจะเริ่มจากพื้นฐานนะครับแล้วก็น่าจะเรียนพื้นฐานการวาดภาพหรือการใช้สีต่างๆครับ จนถึงการศึกษาดูงานต่างๆครับตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าเป็นนิตยสารหรือว่าสื่อทั่วไปที่เราเห็นได้ครับ ความคิดน่าจะเป็นสำคัญมากที่สุดนะครับ ว่าเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ
การเตรียมตัวสำหรับการจะเข้ามาเรียน graphic design นะครับ ในเบื้องต้นเอาแบบพื้นฐานก็คือจบม หก มีการสอบ admission สามารถเข้ามาได้ทาง admission สอบ แกด แพด นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการ เรื่องของ portfolio การเตรียมผลงานแฟ้มแฟ้มผลงานนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นสะสมผลงานตั้งแต่สมัยเรียน หรือว่าสะสมเพิ่มเติมด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ สามารถเอามายื่นสมัครโดยตรงได้เลยนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจการเป็นนักออกแบบกราฟิก มีตัวอย่างสถาบันที่เปิดสอนดังนี้ครับ สาขาการออกแบบนิเทศศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขาเลขศิลป์ ภาควิชานฤมิตศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์ คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาวิชานิเทศศิลป์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ คณะศิลปะและการออกแบบ มหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งนอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญา ครับ
ส่วนที่อยากอยากจะเน้นมากก็คือในเรื่องของเรื่องของใจมากกว่า จริงๆแล้วควรจะถามตัวเองด้วยว่า ชอบทางนี้หรือเปล่านะครับการเรียนทางด้านนี้เนี่ยเน้น project base ก็คือการทำงานนะครับจะไม่เหมือนวิชาทั่วไปที่ เรียนแล้วก็ปลายเทอมไปสอบ เพราะนั่นก็คือการแบ่งเวลาสำคัญ โปรเจกต์อาจจะมีทุกอาทิตย์ หรือว่า สองถึงสาม สัปดาห์ส่งครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยหลายๆ ครั้งก็จะเหน็ดเหนื่อย ถ้าเกิดเราไม่มีความชอบหรือเราไม่มี passion ทางด้านนี้เนี่ยอาจจะทำให้ไปได้ลำบากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีความสนใจเนี่ยหลายๆ คนจากตอนแรกที่รู้น้อยเนี่ยถ้าคุณชอบคุณทำมันทุกวัน รับรองว่าคุณก็สามารถไปได้ไกลกว่าเพื่อนที่ตอนแรกเขามีความรู้มากกว่าคุณได้นะครับ
การที่มีโอกาสได้พัฒนาตัวเองในโอกาสที่เหมาะสมก็คือ สี่ ปีในมหาวิทยาลัยสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนทางตรงคุณเหยียบ ไม่ต้องกลัวลูกระนาดเลยคุณอัดมิดเลยเพราะว่าไม่มีใครมาขัดคุณในเรื่องขององค์ประกอบที่เป็นปัจจัยอื่นๆในชีวิตจริงมันเป็นแค่การเรียนรู้เท่านั้น
งานของเรามันอาจจะ อาจจะดูไม่ได้แบบว่ายิ่งใหญ่อะไรมากนักแต่มันก็ช่วยได้ค่ะหนังสือวิทยาศาสตร์ที่แบบปกติเด็กไม่อยากอ่านอะไรเงี้ยเราก็เอามันมาแก้ปัญหาให้มันดูไม่น่าอ่านน้อยลงหรืออะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออแบบงานของเรามันมันมีผลกับคนอื่นมันช่วยคนอื่นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
โจทย์ของการออกแบบโดยทั่วไปจะให้ไปในผลลัพธ์ทางบวกแต่บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะออกแบบแล้วอยากให้เกลียดสิ่งสิ่งนั้นก็ได้สมมุติว่ายาเสพติด ดื่มไม่ขับเลยต่างๆการรณรงค์พวกนี้เนี่ยแมสเสจปลายทางอาจจะดูแล้วแบบเออโฆษณาตัวนี้ตลกดีแต่ว่าสิ่งที่แฝงอยู่นั้นก็คือในเรื่องของสาระนะครับเขาช่วยจดจำได้ว่าดื่มไม่ขับหรือว่าบุหรี่ไม่ดีเหล้าอย่าดื่มอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ
สิ่งที่มันเป็นความสุขคือว่าเราได้ทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าทำมันออกมาพอใช้ได้ และในขณะเดียวกันก็ได้รับการตอบสนองจากผู้คนในในสังคมหรือผู้คนรอบข้างว่าเออเขามีความไว้ใจ ให้เราทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าเราถนัดก็คือว่าคุณเองยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าอยู่ต่อสิ่งที่ทำหรือว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันดันมีคุณค่าต่อสิ่งอื่นหรือผู้คนอื่นในสังคมผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมันจะหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน
ถึงแม้งานกราฟิกจะมีศักยภาพในการสื่อสาร สามารถโน้มน้าวผู้รับสื่อให้เกิดความสนใจและยอมรับได้ ทำให้งานกราฟิกมีบทบาทต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน แต่ถึงอย่างไร คุณค่าที่แท้จริงของงานกราฟิกก็คือ การสร้างสรรค์สิ่งที่ดีออกสู่สังคม นักออกแบบกราฟิกที่ดี จึงควรเป็นผู้คัดกรองเนื้อหาสาระ และส่งทอดสิ่งเหล่านั้นให้เข้าถึงผู้คนได้มากที่สุด เพราะความรู้ที่ไม่มีการสื่อสาร ก็เปรียบเสมือนข้อมูลที่ไม่มีงานกราฟิก